เรียนรู้ก่อนจะผิดทาง แค่เชื่ออย่างนั้น เรียนรู้ไปด้วยกัน จะพบเส้นทาง เรียนรู้ไปกับเราครอบครัวฟิดู
จับตาคลื่นใต้น้ำกับความผันผวนของการเทขายพันธบัตร ยินดีต้อนรับสู่ Fidu Daily นะครับประจำวันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกัน ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับกับคลื่นใต้น้ำจากปฏิทินข่าวสำคัญนอกตารางนะ จาก กระทรวงการคลังของสหรัฐนั่นเองนะครับโดยคุณเบนเซ่นนะที่มีการประกาศไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะและเป็นประเด็นที่เราหยิบยกมาพูดคุยกันเนื่องจากเป็นปฏิทินข่าวนอกตารางและไม่มีการอัปเดตนะครับ ในวันที่ 10 กุมภาหรือก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ ก็เป็นการจำหน่ายพันธบัตรนะมูลค่า 58,000 ล้านดอลลาร์หรือ 58,000 ล้านดอลลาร์นะครับในระยะเวลา 3 ปีเป็นการจำหน่ายพันธบัตรระยะสั้นนะครับหรือบอนด์ยีลด์ระยะสั้นนั่นเอง ให้อัตราผลตอบแทนสูงถึง 3.57% เลยทีเดียวสำหรับการจำหน่ายพันธบัตรตรงนี้นะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นการดึงหรือการโยกย้ายกระแสเงินสดนะถ้าการจำหน่ายพันธบัตรนี้มีการตอบรับที่มากพอครับกระแสเงินสดจะไหลเข้าสู่นะครับบอนด์ยีลด์นั่นเองก็จะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์ในระบบเศรษฐกิจหรือเงินดอลลาร์นะครับมีปริมาณที่ลดลงและเมื่อปริมาณ เงินดอลลาร์ในระบบเศรษฐกิจลดลงจากการที่ถือครองพันธบัตรครับก็จะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเราไปติดตามปัจจัยเชิงเทคนิคกับประเด็นคลื่นใต้น้ำตรงนี้กันนะครับมาเริ่มกันที่ DXY สำหรับ DXY ในวันนี้ กับคลื่นใต้น้ำ ในส่วนของ DXY Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับพบการย่อตัวลงมาทดสอบ Fair Value Gap ทุกคนการทดสอบ Fair Value Gap ของดัชนีดอลลาร์ตรงนี้นะครับมีแนวรับนัยยะสำคัญที่บริเวณ 96.7 นะ ซึ่งกรอบของรูปแบบเนี่ย เราจะพบว่ามันมี Reversal Pattern ทุกคน ดูนะตรงนี้เป็น Continue Pattern นะแล้วก็เกิด Reversal นะครับในรูปแบบของสามเหลี่ยมขาขึ้น โอเคนะกรอบสามเหลี่ยมขาขึ้นตรงนี้แหละ ถ้าเราสังเกตโดย pattern นะฮะเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะของ Rally Base Rally นะครับ ชุดนี้ย่อกลับลงมาทดสอบแนวรับ ถ้าแนวรับในบริเวณ 96.7 เนี่ยยืนสำเร็จนะครับ ในวันพรุ่งนี้ดัชนีดอลลาร์มีโอกาสแข็งค่าขึ้นไปนะครับจากปริมาณของดอลลาร์ในตลาดหรือในระบบเศรษฐกิจที่ลดลงนั่นเองจากการที่คนนะครับเอาเงินไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลหรือบอนด์ยีลด์ในอัตราผลตอบแทนระยะสั้นที่ 3.57% และแน่นอนเนื่องจากเป็นประเด็นข่าวนอกตารางครับ เราจะพบว่าใน Forex Factory Calendar นะครับ ไม่ได้มีการประกาศเอาไว้นะครับในเรื่องของตัวเลขการซื้อพันธบัตร พรุ่งนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือความผันผวนนะครับ ความผันผวนจากการ โยกย้ายกระแสเงินสดหรือ cash flow นะที่เราเรียกกันว่า asset allocation นะการโยกย้ายสินทรัพย์นั่นเอง จากเงินสดไปสู่พันธบัตรครับ และเมื่อเกิดการแลกเปลี่ยนนะครับไปถือครองพันธบัตรเพื่อรับอัตราผลตอบแทนระยะสั้นตรงนี้ ดัชนีดอลลาร์นะครับจะมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ อีกทั้งเวลา2ทุ่มครึ่งครับพรุ่งนี้ยังเป็นประเด็นที่น่าจับตากันอยู่นะครับกับตัวเลข Retail Sale ประจำเดือนหรือดัชนียอดค้าปลีกประจำเดือนนั่นเอง ที่คาดการณ์ว่าจะลดลงทุกคน ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นความขัดแย้งกันที่น่าติดตาม เนื่องจากว่าในส่วนของคลื่นใต้น้ำในเรื่องของพันธบัตร bond yield นะครับส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แต่หากการประกาศในช่วงเวลา2ทุ่มครึ่งในส่วนของดัชนียอดค้าปลีกประจำเดือนเนี่ยดัชนียอดค้าปลีกประจำเดือนลดลงมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงสภาวะทางเศรษฐกิจครับและแม้จะมีการจำหน่าย bond yield ก็ตามแต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีจากดัชนียอดค้าปลีกที่ออกมาต่ำลงเนี่ยนะฮะก็จะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์ยังคงอ่อนค่าลงไปอยู่ดี ตัวนี้น่าสนใจทีเดียว เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ครับ เราต้องไปดูในมุมมองกันแล้วแหละ เนื่องจากใน Weekly Recap เนี่ยเรามีการจับตาประเด็นผลิตภัณฑ์สำคัญไว้นะในปัจจัยเชิงเทคนิคก็คือ XAU USD ครับ มาติดตามปัจจัยสำคัญกับคลื่นใต้น้ำกันนะครับ ว่าในส่วนของ bond yield กับการจำหน่ายพันธบัตรระยะสั้นนั้นจะกระทบกับทิศทางของราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนอย่างไร มาอัปเดตสถานการณ์กันกับ XAU USD ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับสำหรับ XAU USD ใน Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเรากลับพบสิ่งที่น่าสนใจอย่างมาก เนื่องจากว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ราคามีการกระโดดตัวขึ้น ซึ่งผิดจากที่คาดไว้ใน Weekly Recap ไหม จริงๆก็ต้องบอกว่าไม่อะนะฮะ แต่มันมีเรื่องน่าสนใจกว่านั้นครับ คือแทนที่จะเป็น X thousand gap นะครับ คือการที่เขาปิด gap แล้วจะร่วงลงไป โดยที่ราคาหลุดกรอบ 4,935 ลงไปตามที่คาดการณ์เนี่ย เรากลับพบว่าโดยพฤติกรรมของราคาณปัจจุบันเนี่ย มันไม่ได้เป็นไปตาม Weekly Recap ทุกคน คือราคาณขณะนี้เขาเป็นการ sideway ในกรอบนะครับ ในกรอบ 4,985 นะ ในกรอบแนวรับนะครับ แนวรับอยู่ที่ 4,985 และแนวต้านนะครับ แนวต้านบริเวณ 5,050 จากกรอบแนวรับแนวต้านที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ มันกลายเป็นจุดสะท้อนการออกข้างหรือเกิดการ sideway ของพฤติกรรมราคาในกรอบ 5,000 จุดตรงนี้ครับ แล้วเป็นสิ่งที่น่าสนใจคือเป็นการออกข้างเพื่อรอสัญญาณอะไร ถ้าเป็นการรอสัญญาณเทขายพันธบัตรจริง แน่นอนครับ โอกาสที่เขาจะปรับตัวลงมาก็มีสูง แต่ในปัจจัยเชิงเทคนิคเนี่ยเราต้องไม่ทิ้งประเด็นในเรื่องของการเกิด exhausting gap นะครับว่าถ้าในกรณีที่ราคาเกิดการ break away gap คือกระโดดราคาขึ้นไปพร้อมแรงซื้อแล้วเนี่ย แล้วราคาเขายังยืนเหนือแนวรับบริเวณ 4,980 ไปได้เนี่ย นั่นจึงหมายความว่าแรงซื้อสะสมในบริเวณนี้มีสูงครับ แล้วจากการเกิด break away gap อาจจะตามมาด้วยการ run away gap ด้วยการที่ราคากระโดดขึ้นไปต่อ ทีนี้คำว่าขึ้นไปต่อเนี่ย เราต้องมาดูมุมมองสำรอง หรือมาดูแผนสำรองแล้วแหละ ว่าถ้าในกรณีที่ราคาไม่หลุดต่ำกว่า 4,985 จริง ๆ การ sideway ตรงนี้จะเป็นลักษณะของ Rally Base Rally ได้หรือเปล่า แล้วถ้าได้ราคาจะไปทดสอบ price zone ใดนะครับ หรือจะไปทดสอบกรอบราคาใด เราเปิด iFidus Mentor มาเป็นตัวช่วยนะครับ จะเห็นกรอบของ Fair Value Gap นะครับ มี Fair Value Gap รออยู่ในกรอบบริเวณ 5,320 ถึง 5,360 ครับ ซึ่งเป็นกรอบที่ราคาเกิดความไม่สมดุลหรือ imbalance ขึ้นนะครับ มีแรงขายสะสมรอให้แรงซื้อนะครับ ที่เกิดบริเวณ equal high ดังกล่าวตรงนี้ผลักดันตัวขึ้นไปปิด ซึ่งมีโอกาสที่รูปแบบของราคาจะเปลี่ยนแปลงไปจากรูปแบบของการกระโดด gap ตรงนี้นะครับ แล้วราคาเขาไม่ปิด gap นะ มีโอกาสที่ราคาจะเกิดรูปแบบของ Rally Base Rally ขึ้นไป ในเส้นฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเรามีมุมมองเพิ่มเติมให้ระวังละ ทีนี้ปัจจัยมันจะมีด้วยกัน 2 ปัจจัยครับ อย่างที่บอกไป 1 คือการจำหน่ายพันธบัตรระยะสั้นหรือ bond yield นะครับ ที่จะกดดันให้ทิศทางของราคาทองคำปรับตัวลงมาได้นะ โดยมีนัยสำคัญที่เราต้องพิจารณาคือหลุด 4,980 ให้ได้ และต้องไม่มี new high สูงกว่า 5,050 นี่จุดที่ 1 จุดที่ 1 ประเด็นแรก ซึ่งถ้าไม่สูงกว่า 5,050 นะครับ ไม่สูงกว่า 5,050 ยังยึดตามแผนประจำสัปดาห์ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาหลุด 4,930 ได้เป็นการ follow การ new low ขานรับกับการจำหน่ายพันธบัตรระยะสั้นกลางยาวของนะครับกระทรวงการคลังของสหรัฐนะครับ ทีนี้จุดที่น่าจับตาเพิ่มเติมคือมันมีตัวเลขกล่องแดง ที่ชื่อว่า retail sale หรือดัชนียอดค้าปลีกประจำเดือนครับ ยอดค้าปลีกตัวนี้นะครับ เป็นดัชนีที่สะท้อนให้เห็นถึงการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนชาวอเมริกาครับ และเป็นการสะท้อนในแง่ของการอุปโภคบริโภคทางเศรษฐกิจว่าเศรษฐกิจดีไหม ถ้ายอดค้าปลีกสูง อาจจะบอกว่าประชาชนมีกำลังในการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับ ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงเศรษฐกิจที่มันดีนะฮะ แต่ถ้า retail sale ออกมาไม่ดี รวมถึง employment cost index ออกมาไม่ดีด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลง และแม้ว่าจะมีการจำหน่ายพันธบัตรระยะสั้นหรือ bond yield ระยะสั้นระยะ 3 ปีเนี่ย มันก็ต้องมาดูนะครับว่ายอดจำหน่ายกับยอดซื้อจะ match กันไหม จำหน่ายจริงนะครับจำหน่ายจริงถึงแม้ว่าพันธบัตรระยะสั้นในระยะ3ปีมีการจำหน่าย 58,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยนะครับ 58,000 ล้านหรือ 58,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยนะแต่ถ้าคนซื้อไม่ได้ซื้อทั้งหมด ก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขนาดนั้น แล้วถามว่าแล้วเราจะพิจารณาได้อย่างไรว่านักลงทุนในตลาดจะซื้อหรือเปล่า ให้พิจารณาแบบนี้ครับลองมาดูองค์ประกอบกันนะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราไปดูที่เว็บกระทรวงการคลังเนาะ 3.57% ครับ อัตรา 3.57% นี้จำเป็นไหมถ้าซื้อเหมือนเอาเงินไปนอนไว้3ปีแล้วก็รับดอกเบี้ยปีละ 3.57% นะอันนี้คือในมิติมุมมองทีนี้เราก็มาดูว่าอัตราผลตอบแทนของ อัตราดอกเบี้ยนะครับที่ธนาคารกลางสหรัฐประกาศณปัจจุบันเนี่ยจำกันได้ไหมครับเท่าไหร่ 3.75% ครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.75% ต่อปีครับ ดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าโดยอัตราดอกเบี้ยนะปัจจุบันยังคงสูงกว่าอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรระยะ3ปีอยู่ น่าคิดนะฮะ ถ้าในระยะยาวถ้าในระยะกลางถึงระยะยาวเฟดมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมว่าเงินฝากหลังจากนี้ อาจจะให้อัตราผลตอบแทนที่ต่ำกว่านี้ แต่เราเปรียบเทียบดูนะถ้าคุณฝากเงินในธนาคาร1ปีได้อัตราผลตอบแทน 3.75% นะครับในขณะที่คุณฝากเงินในระยะ3ปีได้ปีละ 3.57 คุณจะฝาก1ปีหรือฝาก3ปีครับน่าคิด ใช่ไหม ซึ่งสิ่งนี้คุณไปย้อนเช็คได้จาก อัตราดอกเบี้ยที่เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐประกาศในช่วงเวลา 2:00 นของวันพฤหัส นะ อ่ะมาย้อนดู นี่นะ 2:00 นของวันพฤหัส สักครู่นะครับ หาก่อน นี่ อัตราดอกเบี้ยปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 3.75 ครับ แล้วอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นเท่าไหร่นะ 3.57 มันน้อยกว่าไงทุกคนประเด็นคือน้อยกว่า ก็เลยมีความเป็นไปได้ครับ ที่วันพรุ่งนี้สำหรับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นตรงนี้ครับมันไม่ได้ตอบโจทย์ตลาด แล้วแทนที่จะกดดันให้ราคาร่วงลงมามันจะเกิดการกระชากให้ราคาดีดขึ้นไปก่อน ทีนี้จุดหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจคือ Fair Value Gap อ่ะมันมี2โซนทุกคน มันมีโซนบนเลยอ่ะคือ 5,350 กับอีกโซนหนึ่งคือประมาณ 5,065 ซึ่งอีกนะ ถ้าราคามันขึ้นไปแถว 5,065 แล้วมัน ไม่สามารถ new high สูงกว่า 5,100 ได้ กรอบของแผน weekly recap มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ กรอบของแผนประจำสัปดาห์มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะมันไม่ได้เปลี่ยน นะครับเพียงแค่ ระยะของการดีดตัวต้นสัปดาห์มันไกลขึ้น คือจากที่มองไว้ไม่น่าเกิน 5,020 เนี่ยตอนนี้มันขึ้นมาสูงขึ้น แล้วก็ด้วยระยะความผันผวนนะมันก็เป็นไปได้เนื่องจากตรงเนี้ยมันเป็นกรอบของ order block เป็นกรอบแรงขายสะสม ซึ่งแรงขายสะสมเนี่ยมันก็ต้องมีการกวาดสภาพคล่องหรือ liquidity เนาะราคาก็อาจจะกระแทกขึ้นมาในโซนเนี้ย 3,070 5,070 เราค่อยล่วงก็ได้ นะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่ามันเป็นเหตุเป็นผลที่มากพอว่าคลื่นใต้น้ำเนี่ยมันไม่ได้เริ่มทันที มันอาจจะเป็นทฤษฎีต้มกบที่ว่า อาจจะดีดก่อนอาจจะดีดก่อนนะครับก่อนที่จะร่วง เนื่องจากว่าวันแรกของการจำหน่ายเนี่ยอัตราผลตอบแทนมันแค่ 3.57% ซึ่งมันยังต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ย นะครับที่เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐประกาศณปัจจุบันนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นครับคือในวันพุธนะครับพรุ่งนี้วันอังคารใช่ไหมนะวันที่10กุมภาคือวันอังคารวันที่11กุมภาครับคือวันพุธมีการจำหน่ายพันธบัตรรัฐบาลนะครับ 42,000 ล้านดอลลาร์ในระยะเวลา10ปีครับในวันที่11กุมภา อัตราผลตอบแทนสูงกว่ายังสูงกว่าแล้วแต่มันเป็นอัตราพันธบัตรระยะกลางนะถ้าระยะยาวนะครับนักลงทุนเชื่อว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายในปีนี้ อาจจะปรับจาก 3.75 นะปัจจุบันเนี่ยเหลือ 3.5 พันธบัตรระยะ10ปีจะน่าสนใจขึ้นมาทันที เนื่องจากว่าถ้าเฟดลดดอกนะในเดือนมิถุนายนนะครับ และนี่แหละตัวแปรที่เป็นคลื่นใต้น้ำสำคัญว่าทำไมราคาทองคำจะปรับตัวลงมาหลังวันพุธ โอเคไหมถ้าพูดคุยกันใน weekly recap เนี่ยฟังกันละเอียดละเอียดจะเริ่มเห็นไทม์ไลน์แล้วจันทร์อังคารทำไมเขาจะดีดก่อนแล้วหลังวันพุธทำไมเขาจะร่วงวันพุธร่วงเพราะอะไรมันมีข่าวนอกตารางคือตัวเนี้ย อัตราผลตอบแทนของ bond yield ที่ค่อนข้างสูงคือ 4.2% นะครับและในวันพฤหัสครับจะตามมาด้วยพันธบัตรระยะยาวนะครับ 25,000 ล้านดอลลาร์ในระยะเวลา 30 ปีคือระยะยาวเนี่ยอัตราผลตอบแทน 4.85% ซึ่งก็สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากณปัจจุบันนะครับที่อยู่ในระดับ 3.75% นะเพราะฉะนั้นอธิบายตรงนี้ครับเป็นการเน้นย้ำข้อมูลเชิงปัจจัยพื้นฐานหรือ fundamental ให้เข้าใจก่อนว่าเฮ้ยก็มีการเทขาย bond yield เดี๋ยวพรุ่งนี้หลายๆคนจะตกใจว่าวันที่10มีการจำหน่าย bond yield ไม่ใช่หรอทำไมมีการจำหน่ายพันธบัตรระยะสั้นระยะ3ปีอัตราผลตอบแทน 3.57% ตรงเนี้ยแล้วทองคำถึงดีดก่อน ทำไมถึงดีดก่อนแล้วค่อยร่วง เพราะ นักลงทุนในตลาดส่วนใหญ่โดยจิตวิทยาครับเขาจะโยกย้ายกระแสเงินสดไปยังสินทรัพย์ที่ให้อัตราผลตอบแทนสูงกว่า ในเมื่อเงินฝากธนาคารปกติรายปีเนี่ยอัตราดอกเบี้ย 3.75 มันสูงกว่าระยะสั้น 3 ปี ไม่ได้มีเหตุผลเลยที่เขาจะต้องเอาเงินไปซื้อ 3 ปีนึกออกไหมครับ และถ้าเขายังมองว่าอัตราผลตอบแทนจากการเข้าเก็งกำไรทองคำ มันยังมีโอกาสทำกำไรที่สูงกว่า 3% why not ล่ะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพอราคาเกิด break away gap ตรงนี้แล้วเขาไม่ร่วงลงไปเลยทันที แล้วเขาดีดตัวก่อน เพราะฉะนั้น make it simple นะครับ สำหรับวันอังคารเนี่ยราคาจะยังคงดีดตัวก่อน ใครที่จะรอ sell หรือดัก sell จุดนัยสำคัญให้พิจารณาคือกรอบบริเวณ 5,070 นะครับ และ 5,350 จุดใดจุดหนึ่ง นะ ค่อยๆดูด้วยกันทีละเป้าอัปเดตกันรายวันนะครับ แล้วก็จากสถานการณ์ที่มองมุมมองหลักประจำสัปดาห์ไว้ว่าเนี่ยในสัปดาห์นี้เนื่องจากมีการจำหน่าย bond yield เนี่ยนะครับ เนื่องจากมีการจำหน่าย bond yield เนี่ยคาดว่าราคาทองคำจะมีแนวโน้มที่ปรับตัวลงไปพักฐานได้ จากการจำหน่ายพันธบัตรยังคงมุมมองเดิม เพียงแต่อาจจะรอวันที่อัตราผลตอบแทน มันมีผลกระทบ ต่อการเก็งกำไรทองคำจริง ๆ ซึ่งไม่ใช่พรุ่งนี้ โอเคไหม ฟังให้เข้าใจนะ พอพรุ่งนี้อัตราผลตอบแทนมันยังต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยปกติ ซึ่งน่าจะยังไม่ได้กระทบกับทิศทางของราคาทองคำมากนัก แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ กับวันพุธและวันพฤหัสนะ แตกต่างอย่างชัดเจนกับวันพุธและวันพฤหัสที่อัตราผลตอบแทนเนี่ยตั้งแต่ 4.22% ถึง 4.85% เคลียร์เข้าใจตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคายังดีดตัวอยู่ก่อนนะครับสำหรับใครที่จะ sell รอก่อนนะ wait and see นะครับ wait and see เพื่อรอจังหวะที่ได้เปรียบก่อน คาดการณ์ว่าจากราคาที่ปรับตัวขึ้นไปทดสอบเนี่ย 5,065 ตรงนี้นะครับ 5,070 ตรงนี้ มันเป็นการ sweep liquidity หรือ sweep equal high ใช่ปะราคาจะปรับตัวขึ้นไปเกิดสัญญาณของ strong bearish divergence ครับ และไอ้ strong bearish divergence ตรงนี้นะ มันคือความผันผวนที่อะไรรู้ปะ ราคาไม่สัมพันธ์กับปริมาณแรงซื้อขายครับ และด้วยราคาที่ไม่สัมพันธ์กับปริมาณแรงซื้อขายที่เกิดขึ้น แล้วสัญญาณ strong bearish divergence ตรงนี้นะ ราคาหลุดต่ำกว่า 5,050 เมื่อไหร่จะเป็นสัญญาณเก็งกำไรฝั่ง sell นะครับ น่าจะได้เริ่ม sell กันประมาณวันพุธ สำหรับใครที่รอ sell รอบใหม่นะสำหรับใครที่รอ sell รอบใหม่ แต่สำหรับตรงนี้ใครที่จะเก็งกำไรสั้นๆ ฝั่งซื้อเลยกลายเป็นมีอานิสงส์ความได้เปรียบนะครับ จากปัจจัยเชิงเทคนิคที่วันนี้เขาพยายามจะหลุด 4,900 4,980 เนี่ย 3 ครั้งละ ตอนเช้าเปิด gap พยายามจะปิด external gap ละไม่หลุดนะฮะฟาดลงมาไม่หลุด reback กลับไปได้นะครับ เลยกลายเป็น break away gap โดยสมบูรณ์แล้วราคาสามารถทำ new high ได้จากการทำ Rally Base Rally เพราะฉะนั้นตรงนี้น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางทำความเข้าใจและเก็งกำไรตาม ลำดับนะฮะทำความเข้าใจและเก็งกำไรตามลำดับ แน่นอนว่าข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่การชี้นำการลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการแบ่งปันข้อมูลทัศนมุมมองนะครับ และการอธิบายข้อเท็จจริงจากแหล่งข้อมูลนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ประกอบการวางแผนก่อนการตัดสินใจซื้อขายให้กับทุกๆท่านที่รับชม รับฟังและติดตามนะสำหรับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต เรามาอัปเดตสถานการณ์การแบบนี้ได้ใหม่นะครับ ในทุกๆวันกับ Fidu Daily นะครับ และแน่นอนเนื่องจากมุมมองมีความผันผวนอยู่แบบนี้ระยะความได้เปรียบเนี่ยจริงๆ ตามแผน weekly recap เรารอ sell ถูกป่ะเพราะฉะนั้นการ wait and see การรอให้เป็นรอสัญญาณ strong bearish divergence ก็จะถือเป็นการเทรดอีกรูปแบบหนึ่งคือรอเทรดในจุดที่ต้นทุนได้เปรียบกว่านั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะรอ sell wait and see นะ อย่ารีบสวน เดี๋ยวจะโดนลากเกิดความเสียหายได้นะครับสำหรับวันนี้ก็โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ ฝากติดตาม Fidu Daily ในวันถัดๆไปกันด้วย แล้วพิเศษวันพุธนะฮะกับ After Weekly Recap แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์กันต่อกับสถานการณ์การจำหน่ายพันธบัตรรัฐบาลหรือ bond yield นะครับที่เป็นนโยบายที่คุณเบนเซ่นมีการประกาศเอาไว้นะครับ แล้วเรามาติดตามกันต่อว่าคลื่นใต้น้ำนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรกับทิศทางของผลิตภัณฑ์การลงทุน ในวันพุธติดตามกันต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันและบิตคอยน์จะส่งผลกระทบอย่างไร เมื่อ bond yield เป็นคลื่นใต้น้ำฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ